ข่าว อ๋อมีข่าวบิ๊กโจ๊กถูกไล่ออกใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ พูดเรื่องกรณี พลเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กหน่อยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็มีการ กล่าวหานะครับกล่าวหาว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปพัวพันกับเว็บพนัน ของมินนี่นะครับของมินนี่นะฮะ มีเงินจากบัญชีม้าโอนเข้าไปที่ลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะครับ และลูกน้องบิ๊กโจ๊กก็เอาเงินจากบัญชีม้าโอนไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างที่ท่านติดตามข่าวมานะครับ แล้วเขาก็ออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาบิ๊กโจ๊กก็ไม่ยอมไปรับหมายเรียก พอไม่ยอมไปรับหมายเรียกสองครั้งสามครั้งนะครับ เหมือนกับหลบไปหลบมา เขาก็เลยเสนอศาลออกหมายจับไปนะครับจับตัวเพื่อไปแจ้งข้อกล่าวหา ในทางคดีอาญาเนี่ยถือว่า ศาลยังไม่ได้ตัดสินยังเพิ่งแค่ชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ ไอ้บิ๊กโจ๊กนี่มันต่อสู้ไงว่าคดีนี้ต้องส่งปปช.เป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ เพราะมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยเกินสามร้อยล้าน ดี เอส ไอ ต้องสอบ ก็ปรากฏว่า ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าเงินของกลุ่มบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ถึงสามร้อยล้านนะครับ แค่ประมาณสองร้อยกว่าล้านไม่ใช่อยู่ในอำนาจของ ดี เอส ไอ บิ๊กโจ๊กก็ไปร้องต่อสู้ ว่าพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจนะ ก็ ให้ส่งไปปปช.ผลที่สุดจริงๆก็ส่งไปปปช.แต่ระหว่างที่ ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยทางบิ๊กต่ายก็มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนในขณะสอบสวนทางวินัยร้ายแรงนะครับ บิ๊กโจ๊กก็ไปร้องกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะครับกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ตัดสินว่าที่บิ๊กต่ายสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนั้นถูกต้องแล้ว นะครับ บิ๊กโจ๊กก็ไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดนะครับให้ชะลอคำสั่ง ว่าที่ให้ออกราชการเนี่ยทำให้เขาเสียหายศาลปกครองสูงสุดก็มีคำสั่งมาว่าไม่ชะลอ เพราะเรื่องที่บิ๊กโจ๊กจะได้รับแต่งตั้งตอนนี้แต่งตั้งผบ.ไปเรียบร้อยแล้วได้บิ๊กต่ายไปแล้วนะครับก็ไม่ชะลอแต่ศาลปกครองสูงสุดยังไม่ได้ตัดสินคดีของบิ๊กโจ๊กนะครับ ระหว่างนี้ก็ทางบิ๊กต่ายเนี่ยก็ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงนะครับ ชุดก่อนเนี่ยก็จะเป็นท่านสราวุธการพาณิชย์เป็นประธานกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงนะครับ ท่านสราวุธก็เกษียณไปเมื่อเดือนกันยา ก็ทำไปเกือบจบแล้ว แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกรรมการชุดใหม่เขาก็ตั้งบิ๊กหวานเป็นประธานกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง ตอนนี้กรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงสรุปออกมาแล้วว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยผิดทางวินัยร้ายแรง ก็จะต้องส่งเรื่องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยดำเนินการ มีคำสั่งปลดออกหรือไล่ออกนะครับถ้าปลดออกก็ได้บำเหน็จบำนาญถ้าไล่ออกก็ไม่ได้บำเหน็จบำนาญแต่มันยังไม่จบแค่นี้ครับ บิ๊กโจ๊กสามารถไปร้องเรียนกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมได้อีกนะครับ ว่าคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ชอบ แต่ก็กรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนี่ก็จะ พิจารณาตัดสินออกมาว่าถ้าคำสั่งของ บิ๊กต่ายชอบบิ๊กโจ๊กก็ออก แต่บิ๊กโจ๊กยังไปฟ้องศาลปกครองสูงสุด ได้อีกนะครับ คือกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใครไม่ได้รับความเป็นธรรมระหว่างตำรวจกับตำรวจก็จะไปร้องกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะครับ เปรียบเทียบกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเหมือนศาลปกครองชั้นต้นของตำรวจนะครับ แต่ถ้าตำรวจไปสร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้าน อันนี้มาร้องที่คณะผมคือกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจของผมเนี่ยรับเรื่องที่ตำรวจไปสร้างความเดือดร้อนหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับอันนี้คณะผมเข้าคณะผมแต่ถ้าเรื่องแต่งตั้งระหว่างกับตำรวจ กับตำรวจก็ไปกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับ ท่านพอเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหมครับมาเนี่ยแต่ถ้าชาวบ้านร้องตำรวจ ให้ลงโทษตำรวจหรือตำรวจไปทำความผิดแล้วผมรู้ อันนี้คณะผมเหมือนปปชตำรวจเปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับเหมือนปปชตำรวจนะ ครับ งานงานก็เยอะครับของผมก็งานก็เยอะนะครับเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วก็มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ไปร้องเรียนเรื่องการแต่งตั้ง เรื่องการแต่งตั้งไม่ชอบนะครับคือถ้าตำรวจที่ได้รับแต่งตั้งแล้วก็เห็นว่าไม่ชอบจะไปร้องส่วนตัวก็จะไปร้องที่ กรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเช่นพันตำรวจโทนี่บอกทำไมไม่ตั้งผมเป็นผู้กำกับนะครับข้ามอาวุโสผมไปก็ไปร้องที่กรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม แต่ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปร้องที่ กรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจท่านเสรีพิสุทธิ์ ตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้วท่านเหมือนชาวบ้าน ท่านเหมือนชาวบ้านท่านเห็นว่า มีกองบัญชาการ กองบัญชาการหนึ่ง ออกคำสั่งไม่ชอบไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบท่านก็เลยไปร้องที่ผม ก็รับเรื่องเขาไว้แล้วนะครับน่าจะเป็นสัปดาห์หน้ามั้งครับสัปดาห์หน้าก็จะนำเข้าสู่คณะกรรมการมาพิจารณาว่ามันเข้าหลักเกณฑ์ที่จะรับไว้ไต่สวนไหมครับนะฮะถ้ารับไว้ไต่สวนก็ ผมก็ต้องไปดำเนินการนะครับ ก็ มันก็แล้วแต่ความน่าเชื่อถือของแต่ละองค์กรนะครับมาเนี่ยนะครับว่าองค์กรไหนจะน่าเชื่อถือไหมอะไรไหมนะครับแต่เขามีหน้าที่และอำนาจแล้วก็ต้องยอมรับไปตามนี้ประเทศไทยแม่งก็เป็นอย่างนี้ครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมไลฟ์สั้นๆช่วงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางต่อนะครับ ต้องเดินทางต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ เรื่องคุณลำไยเนี่ย เอ๊ะถ้าผมฟังตามข่าวแล้วผม ก็ไม่ค่อยเชื่อนะ อาจจะ อาจจะ ปั่นกระแสเข้ามาก็ได้นะครับผมมองว่าอาจจะเป็นการปั่นกระแสเข้ามาก็ได้นะครับ คุณลำไยไหทองคำนะครับผมมองตามภาษาผมนะครับอาจจะปั่นกระแสก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเรื่องจริงผมก็มองเป็นเรื่อง อะไร เป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นน่ะนะครับเด็กวัยรุ่นน่ะมันก็จะมีแฟนกันไปมีแฟนกันมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวรักกันเดี๋ยวเลิกกัน นะครับ เดี๋ยวรักกันเดี๋ยวเลิกกันนะครับมาเนี่ยนะฮะ แต่ว่ามันคงไม่ได้ไปจ้างเขาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับครับเดี๋ยวเดินทางกลับนะฮะต้องขับรถอีกประมาณแปดชั่วโมงนะครับ จากนี่ก็ ถึงกรุงเทพก็น่าจะหกโมงเย็นเลยครับจะขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ